สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกคลิปนะครับในการแนะนำวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่ทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสีอำเภอ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ขอนำเสนอกริ่ง นวะรุ่นแรกนะครับที่ออกพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับนี่ก็เป็น กริ่งนวะรุ่นแรกขององค์หลวงปู่ทองมาถาวโรเป็นกริ่ง รูปเหมือนหลวงปู่นะครับวันนี้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับนี่ก็เป็น วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ทองมาถาวโรที่พร้อมกล่องนะครับเป็นกล่องเดิมๆจากวัด นะครับก็เป็นกริ่ง นวะ รุ่นแรกขององค์หลวงปู่ทองมาถาวโรวันนี้มีโอกาสนำมา ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ ออกเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับสำหรับ วัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ ทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสีอำเภอ เสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นพระกริ่งนวะรุ่นแรกนะครับเป็นกริ่งรูปเหมือนของ องค์หลวงปู่ทองมาถาวโรวันนี้มีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับเป็นพระเดิมๆ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับที่กล่อง ก็ติดไว้ราคาเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับนี่ก็คือวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่ทองมาถาวโรที่มีโอกาสนำมาให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับหลายท่านก็เรียกว่ารุ่นแบมือรับทรัพย์ของ องค์หลวงปู่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนำมาส่อง ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมเป็นพระเดิมๆนะครับพร้อมกล่องเดิมจากวัด ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ